สร้างความมั่นใจ
พูดหน่อย
เออพูด
ไม่ต้องถามเลยว่าฉันรักเธอสักแค่ไหน อย่าหวั่นไหวเลยว่าฉันจะคิดไปจากตรงนี้ ถึงแม้ว่าฉันไม่มีคนดี ร้ายก็รู้ ฉันก็พอเข้าใจ เหตุผลมีเป็นหมื่นพัน ที่ฉันทำไมต้องรักเธอ เหตุผลที่จะทำให้เธอเสียไป ก็เพราะเธอไม่ต้องการ อันนี้เหมือนกับว่า คือถ้าจะเลิกกันไปก็คือมีเหตุผลคือเขาไม่รักเราแล้ว
แต่ไม่ต้องถามนะว่าเรารักมากแค่ไหนรู้มาก
อืม
ฉันรักเธอเพราะเธอชอบเล็บผมฉันก็รักแล้วอะไรอย่าง
โอ้
อืม
เงี้ยคือทุกอย่างอะเออ
เธอตดเหม็นก็รักอยู่เออ
ก็รักเออรักหมด
แสดงว่ามันต้องเป็นอารมณ์แบบว่า ไม่
ไม่ซีเรียส
ต้องยิ้มยิ้มใช่ไหมครับแบบ
เออยิ้ม
ไม่
เบา
ยิ้ม
ซีเรียสเออ
คือผู้หญิงนะจะขี้งอนแค่แบบว่าผู้ชายเนี่ยผู้ชายที่มีเสน่ห์ผู้หญิงมักจะรักผู้ชายที่มีเสน่ห์ว่าผู้ชายมีเสน่ห์จะคุยกับผู้หญิงที่ไม่คิดอะไรผู้หญิงคนอื่นก็จะคิดแต่บางทีมันจะเกิดอาการหึงหวงอะ
เออ
เราไปรักคนอื่นเขาหรออะไรทำไมต้องดีกับเขาแต่เราไม่ได้ตั้งใจดีกับคนอื่นแต่เราจะเป็นอย่างเงี้ยเราเป็นคน nice เราเป็นคน nice บางทีมันดูแบบเลวหรือว่านอกจาก no เราจะคน nice เออแต่เรารักเธอนะเออแต่เราเปลี่ยนตัวเราไม่ได้ I'm so sorry I'm good looking and friendly อ่ะเออ
ก็สวยเลือกได้
เออ ฉันน่ะฉันหล่อเลิศอ่ะเออ
สวยเลือกได้
คนอื่นจะมาหลงเราช่วยไม่ได้ นะเออ
ๆดูดี น่าต้องยิ้มยิ้มเนาะ
เออน่ายิ้มยิ้มอ่ะ
ห้ามเครียดเลยไม่ใช่อารมณ์แบบเนี่ยคนละเรื่องเลยอ่ะ
เออ เออเพราะเพราะว่าถ้าถ้าผู้หญิงโกรธโกรธอยู่นะแล้วไปเธอรู้ใช่เปล่าว่าฉันน่ารักเธอมันจะนี่นี่นึกออกว่าเออไม่ได้
บ้าไปเนี่ย
อ่า
เออ
บอกเลยผู้หญิงรู้ไหมว่ารักค่ะเออเอ้ย
เออ เขาไม่ไปไหนหรอ
เอ้ ย
ก
ไหม
เขาไม่ไปไหนหรอกไงเขาก็อยู่ตัวเอง
เอ อ ยังไงหัวใจเราก็อยู่กับเธอนะเอออ้อนอ้อนหน่อยอ่ะ
เขารู้นะว่าเขาเป็นคนไม่ดีอะแต่เขาก็รักตัวเองนะ
เอออ้อนอ้อนสไตล์ของต้นน่ะเออ
มันยากมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวลองลองอ้อนลองอ้อนสิลองอ้อนสิ
เคยอ้อนใครปะ
ไม่เคยอ่ะ ทุกคนแข็งมาก
นะ แต่ก็อ้อนในความแข็งก็ได้เฮ้ย รักนะอีหมาอะไรประมาณนี้หรอ แล้วแต่ ไอ้
ไม่ต้องแบบจุ๊บจุ๊บ
จูมูจูมูกุ๊กกุ๊กจิ๊บไม่ต้องไอ้
ยังรักตัวเอง
อ่า รักอาป่า
เฮ้ย เออ
เออไม่ต้องก็ได้ก็สไตล์ต้นเฮ้ยรู้นะพี่ตูนรักนะอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นสไตล์แล้วแต่
โอเค
ชอบชอบ
แล้วแต่เราหาสไตล์ของยูอะ เราคิดดูจะง้อจะง้อยังไง การง้อเป็นเรื่องยากเพราะครูก็ง้อไม่เป็นเหมือนกัน
เออ
ก็ทุกคนก็จะมีสไตล์ง้อของตัวเองเอ้ย จะเอาขาเขี่ยแขนเขี่ยไอ้เขียนโน้ตบ้างอะไรบ้างบางทีไม่กล้าพูดแต่ครูเชื่อว่าต้นต้องเคยอยากเขียนโน้ต เขาพูดอะพูดต่อหน้ามันคงลำบากมันเขิน
ใช่
ไปเขียนเขียนได้ไหม
ผมว่าพูดดีกว่านะจะได้เข้าใจกันง่ายกว่า
ก็เราตะโกน
เออไอ้นี่ควรเป็นอะไรนะอีอีหมอเอในหนังสือพิมพ์ที่แก้ปัญหาชีวิตให้ แก้ปัญหาชีวิตให้ทุกคน
ได้จริงขนาดจริง
อ่ะลอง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 ก็จะเอาแบบแบ็คที่มาเปิดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยซ้อม
เออเออลองลอง
อ่า
ลองร้องมาโดยที่ไม่มี backing track ก็ได้ อ่อนๆเดี๋ยวครูจะนั่งฟังแบบว่า
อะไรอ่ะ รักนะเธอ
ไม่ต้องถามเลยฉันรักเธอ สักแค่ไหน อย่าหวั่นไหว เลย ฉันจะทิ้งไป จากตรงนี้ ถึงแม้ว่าฉันไม่เหมือนคนดี ถึงร้ายก็รู้ฉันก็พอเข้าใจ เหตุผลมีเป็นหมื่นพัน ที่ฉันทำไมต้องรักเธอ ต้องปลุก
อ่ะไปซ้อมฝึกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมา
เออซ้อมฝึกก่อน
ตอนนี้ผม
อ่า แต่ไม่แค่นี้ตอนที่บอกว่าช่างร้ายก็รู้ว่าอย่าอย่ายิ้มนะมันจะดูว่า รู้ว่าฉันร้ายแต่ก็เอออันนั้นซีเรียสนิดนึงอ่าซีเรียสก่อน
ดูอะไรเหรอ ไปดูนะครับ
ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวสั่นเดี๋ยวก่อน
มาแล้วเสร็จแล้วใช่ไหมหนูอ่ะ หนูตื่นยังลูกอันนี้ของคุณของแม่ใช่ไหม
ใช่
อ้าว ตื่นหรือยังเลย ตื่นแล้วนะ มาสาวสวย
ใส่เสื้อสีแสด ใส่สร้อยสีส้ม
เลง
อ้าว
แค่นี้นะ
ที่ไหนอ่ะ
Burning out
ตรงนั้นค่ะ
ใช่
I don't wanna take a step back.